ใกล้จะเดินทางเข้ามาทุกทีแล้วค่ะแม่เพ็ญกับคุณลุงก็จะเดินไปซื้อของแล้วก็ทานอาหาร แล้วก็ชมทิวทัศน์เป็นการฆ่าเวลาวันนี้ค่ะ
คุณลุง กับแม่เพ็ญเดินเข้าเดินออก <laughs> ซื้อ ของส่วนหนึ่งจะไปฝากเขา ให้ตัวเองด้วย คุณลุงก็ได้ส่วนหนึ่งแม่เพ็ญก็ได้ส่วนหนึ่ง อมยิ้ม <laughs> คอยแห้ง <laughs> อมยิ้มเลยอืมอมยิ้มนี่ก็ดีนะ หน้ามันเต็มดิมันไม่เหี่ยว <laughs> เดินเข้าตาม ร้านต่างๆค่ะเดินเข้าเดินออกหาซื้อของ เพราะว่าเราจะเดินทาง เอากระเป๋าไปฝากเขาเอาไว้ที่โรงแรม แล้วก็เช็คเอาท์เช็คเอาท์เสร็จแล้วก็มีเวลา หลายชั่วโมงอยู่ ก็ออกมาทานอาหาร แล้วก็มาดูของค่ะ ของฝาก หลาน ฝากคุณลุงเอง ฝากแม่เพ็ญเอง ก็ฝากน้องโซเฟีย <laughs> นิดหน่อย <laughs> เป็นกำลังเป็นกำลังใจนะ มาต่างประเทศทั้งที ต้องมีของฝาก ไปให้ลูกให้หลาน <laughs> ให้ญาติให้โยมที่รู้จัก ครอบครัวเนาะ <laughs> เราก็จะเดินฆ่าเวลาค่ะ ที่ในถุงนั้นไม่เป็นไม่ ไม่อยากจะซื้อถุงซื้อไปก็ทิ้ง มีถุงมาเองนะคะถุงมาจากเมืองไทย ไม่ใช่เมืองไทย ก็คงจะคิดแบบนะ อาจจะเป็นเมืองไทยก็ซื้อมา เป็นของชำร่วย วันงานของคนไทยค่ะ คิดว่าก็สั่งมาจากเมืองไทยนั่นแหละเป็นถุงเล็กๆไม่กินที่ เอาติดกระเป๋ามาไม่กินที่เลย ใส่ของได้เยอะนะคะ ใส่ของได้จุก <laughs> ไม่ต้องซื้อ ถุงเลย เสียดายถุงเสียดายตังค์ เนาะ ใส่ของจุก ดูซิว่าได้อะไรบ้าง <laughs> เราก็จะเวียนมาที่เก่าที่เราเคยมา วันแรกเราเดินมาตรงนี้ค่ะ มีตำรวจมีทหารทุกจุดเลย บรรยากาศดีมากเลยเราจะไม่เดินไกลนะคะทุกคน ก็จะเดินที่แถวนี้แหละฆ่าเวลา ดูอะไรอะไรไปด้วย วันนี้แม่เพ็ญก็ถ่ายแล้วแต่ว่าวันนี้ มันคนละวันกันนะคะ ถ่ายอีก มันคนละเวลา ตรงไหนตรงไหนนี่ก็มีแต่คนเดิน เพ่นพ่าน เดินไปเรื่อยๆตามซอกตามซอย ซื้อด้วย ดื่มด้วย กินด้วย พักไปในตัว
เราได้ที่นั่งข้างถนนค่ะ ถนนคนเดินคนเยอะมากเลย และพิซซ่าที่แม่เพ็ญถ่ายนี้ก็เป็นพิซซ่าแล้วก็ขนมหวานนะคะ ทางร้านเขาเอามาให้ชิม เขาบอกว่าไม่ต้องจ่ายตังค์ ถ้าถูกใจก็ซื้อ ถ้าไม่ถูกใจก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะ
คุณลุงดูแล ดูแลกระเป๋า เพราะว่านั่งอยู่ข้างถนนนี้ต้องดูแลกระเป๋าเป็นอย่างดีนะคะ คนเยอะคนผ่านไปผ่านมาตลอด คุณลุงบอกว่าต้องดูแลกระเป๋าเป็นอย่างดี เพราะว่ามืออาชีพเยอะ มืออาชีพที่ล้วงกระเป๋าค่ะ เยอะมากเลย แกดูแลไหมแกเก็บ แกเก็บแล้วไปกองไว้ตรงโน้นด้านใน ข้างๆแก <laughs> มีคนดูแล เยอะไม่เยอะก็ดูอ่ะทุก ทุกซอกทุกซอยเลยนะ คนเยอะจริงๆ โอ้โห นักท่องเที่ยวเยอะไม่รู้จะพูดยังไงนะเนี่ยอย่างนี้ต้องหาข้อมูลแล้ว วันหนึ่งวันหนึ่งคนก็มาวันละเท่าไหร่ เยอะจริงๆ